ก็คือครอบคลุมในศาสตร์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะครอบคลุม
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็นะครับ นั่นคือของคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นด้านเทคโนโลยีชีวภาพชั้นสูงละนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ที่กำลังทูลเกล้าถวายน้ำหอมนะครับจากดอกเอื้องแซะ
เอื้องแซะค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการทำตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ
ครับ นอกจากกล้วยไม้ความงามมีความงามแล้วเนี่ยยังไปสกัดความหอมมาเป็นน้ำหอมได้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือเป็นกล้วยไม้พื้นพื้นบ้านเป็นกล้วยไม้พื้นเมือง
ครับของพื้นเมืองเหนือเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับของ
ค่ะ
ครับ
เมืองเหนือเลยนะครับ
เป็นกล้วยไม้พื้นเมืองที่มีชื่อมากนะคะของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ครับ
ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะทรงสนพระทัยกล้วยไม้เอื้องแซะมาเป็นเวลานานมากแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็ทรงมีพระราชดำริและพระราชสวนีให้อนุรักษ์กล้วยไม้เอื้องแซะหอมนะคะแล้วก็ให้ขยายพันธุ์ให้มากขึ้นค่ะ
ในอดีตเนี่ยถ้ามาเที่ยวทางภาคเหนือเนี่ยจะเจอผู้หญิงทางเหนือนะฮะหรือแม่หญิงบ้านบ้านเราเนี่ย
ครับ
เขาจะเหน็บดอกเอื้องคำกับเอื้องผึ้งใช่ไหมครับไว้บนบนมวยผม
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าจะให้หอมเนี่ยก็จะต้องเป็นดอกเอื้องแซะซึ่งมีกลิ่นพิเศษ
ครับยิ่งในช่วงนี้นะครับช่วงของฤดูหนาว
นะครับ ครับ
พันไม้ต่างๆโดยเฉพาะดอกไม้ก็เบ่งบานเลยนะครับ
ใช่ครับ
ที่ภาคเหนือของเราแล้วก็ในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีการจัดมหกรรม
ไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็
ซึ่งแม่โจ้ไปร่วมทุกปีเลยครับ
ครับได้นำพันไม้หรือว่าผลการวิจัยต่างๆนี้ก็ไปนำเสนอในส่วนนั้นด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นเทคโนโลยีของการกลั่นนะครับ
ใช่ค่ะการกลั่น
ครับ หมายถึงว่ากลั่นน้ำหอมออกจากพันกล้วยไม้
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการศึกษาผลของการนำน้ำมันหอมระเหยในพืชผักพื้นบ้านชนิดต่างๆนะครับเอามามาใช้งานเรื่องของการเป็น
ครับ
ค่ะเป็นสารต้านมะเร็ง
ครับสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามีนักวิชาการรุ่นใหม่ๆเยอะครับในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นี่ซึ่งมีเป็นเป็นคณาจารย์ที่ทำเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ
ครับหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับพืชผักผลไม้ต่างๆที่มีกลิ่นเนี่ยก็สามารถนำมาสกัดเป็นกลิ่นเป็นน้ำหอมได้แล้วก็เป็นสารสกัดต่างๆเพื่อนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ขยายผลไม่ว่าจะเป็นเราพึ่งทางกลิ่นทางเอาไปใส่ในส่วนของอาหารนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะครับเป็นโครงการของที่ที่อยู่ในการดูแลของหลายหน่วยงานนะครับ
ครับ
และเป็นโครงการตามพระราชสวนีนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราเนี่ยก็จึงจึงเป็นที่สนสนใจของคนทั่วๆไปนะครับ
ครับ
อีกไม่นานนี้เราคงจะได้กลิ่นของน้ำหอมนะฮะน้ำหอมจากเอื้องแซะครับ
ครับ
ค่ะซึ่งทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะจากหน่วยงานราชการต่างๆจึงทำให้เราสามารถสกัดน้ำหอมจากกล้วยไม้เอื้องแซะตามพระราชดำริ นะคะ แล้วก็
ได้นะครับ
จะพยายามขยายการผลิตน้ำหอมที่มีคุณภาพดีให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเป็นอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ
ครับพระองค์ท่านทรงสนพระทัยในสาขานี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับจะเห็นว่าในน้ำหอมเองก็จะมีหลากหลายสีสันซึ่งสกัดมาจากพืชผักผลไม้ต่างๆแล้วก็มีพระราชปฏิสันถานกับคณาจารย์ของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับทางด้านนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ก็ ครับ
อย่างในลักษณะของเตาที่ใช้กลั่นเนี่ยนะครับถ้าเป็นส่วนของประชาชนทั่วๆไปหรือว่าเกษตรกรเนี่ยเขาจะสามารถผลิตเครื่องในลักษณะนี้ได้ไหมครับอาจารย์
คิดว่าคงจะเป็นขั้นตอนที่คงจะต้องเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับหรือเป็นหรือเป็นระดับที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงอบตคิดว่ารายย่อยๆนี้คงจะต้องเป็นบริษัทห้างร้านทำนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าต้องใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงพอสมควร
ครับ
ไม่งั้นประสิทธิภาพก็จะได้น้อยฮะ
ครับต้องใช้องค์ความรู้ที่ค่อนข้างที่จะ
แล้วก็จะไม่คุ้มทุน
ชั้นสูงสักนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีบทบาทอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าผู้ที่มีส่วน รับผิดชอบในชุมชนในสังคมเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะมีการสนับสนุนเรื่องราวของการเกษตรท่านมีงบประมาณหรือว่ามี
ครับ
ศักยภาพที่จะเสริมสร้างเครื่องสิ่งต่างๆให้กับเกษตรกรก็คงจะเป็นผลดีในอนาคตต่อๆไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
หลากหลายข้อมูลจริงๆนะครับที่เราได้นำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
ครับ
ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังให้เกียรติติดตามรับชมการถ่ายทอดสดของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะครับในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับภายในมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่พระองค์ท่านก็ทรงสนพระทัยในหลากหลายสาขาในแวดวงของการเกษตรนะครับ
ครับแล้วก็คณาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นผู้ทำให้เอื้องแซะประสบความสำเร็จก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนันทฤทธิ์โชคถาวรครับ
ครับ
จากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ครับ อันนี้ก็เป็นเอื้องแซะที่กำลังบานเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ดรนันทฤทธิ์กำลัง บรรยายนะครับ
อย่างพันธุ์กล้วยไม้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าในชื่อพันธุ์เดียวกันก็จะมีหลากหลายสีสันจะมีหลากหลายขนาดของดอกแสดงว่ามีการนำไปปรับแต่งปรับปรุงพันธุกรรมอยู่เสมอๆใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าเป็นเนื่องจากเป็น กล้วยไม้เนี่ยเป็นพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจ ทำรายได้เข้าสู่ประเทศมากนะจึงมีทั้งบริษัทห้างร้านและนักวิจัยเนี่ยอยู่ในวงการเยอะ
ครับ ครับ
นะครับ ทุกครั้งที่มีการทำนี่ก็จะมีการพัฒนาก็จะมีความคุ้มทุนเกิดขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีความคุ้มทุนเกิดขึ้นก็จึงมีจึงเราจึงได้เห็นของใหม่ๆทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยมากเลย
ครับส่วนที่เป็นตัวกำหนดเรื่องของราคาของกล้วยไม้เนี่ยนะครับอาจารย์ว่ามองว่าปัจจัยที่เป็นส่วนกำหนดราคาของกล้วยไม้ในแต่ละพันธุ์เนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ครับคิดว่าคงจะเป็นตลาดนะครับความต้องการของผู้บริโภค
ครับ
โดยเฉพาะในตลาดต่างประเทศตลาดผู้คนที่มี รายได้สูงๆนะครับ